สวัสดีครับผม พบกับ ช่องพลายวาเลนไทน์แฟมิลี่นะครับวันนี้เรา พาน้องกับคุณแม่วาเลนไทน์แม่ดาวรุ่งมากินหญ้านะครับ ทุกวันเราก็อยู่กันที่ข้างในครับที่ปลูกประจำของ คุณแม่กับน้องนะครับวันนี้ก็เลย ถือว่า บรรยากาศก็ดีครับฝนก็ตกแล้วนะครับผมก็อากาศก็เย็นสบายแล้วก็พา คุณแม่และก็น้องๆมาจากอาบน้ำเสร็จก็มากินหญ้าเดินเล่นนะครับ จะได้ผ่อนคลายจะได้มีความสุขกับช้าง ก็ต้องการมีความผ่อนคลายครับผูกไว้กับที่เก่าๆเดิมๆไม่ได้ครับ เดี๋ยวเส้นเส้นยึดครับเส้นยึด เส้นยึดได้นะครับผม ก็ให้ ออกมาเที่ยวกันจะได้มีความสุขได้สบายครับผม จะได้มีความสุขจะได้มีสบายวันนี้ แล้วเราก็จะพาน้อง ไปกินหญ้าตรงนั้นนะครับ เพราะว่าหญ้าตรงนั้นที่ อ่าจะไปทางไหนกันนะลุงเราลุงมาทางนี้ก่อนไหมลูก นี่มานี่นี่ทางนี้ทางนี้ครับทางนี้ครับ มาลุงมานี่ลูกมาหอนันทานี่ลูกมา อ่านี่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 อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เร็ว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 ลุงมาละมามา มาทางนี้เลยมาเร็ว อ่านี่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 ฝั่งนี้ลุงแน่แน่ลุงแน่หอนันทาแน่ลุงแน่ โดนมานี่โอ้โห มานี่มาละมาฟังกันหน่อยสิครับผม รู้สึกว่า คุณแม่จะงอนลูกก็จะงอนด้วยนะครับ ไม่ไม่ไม่เชื่อฟัง พ่อควานเลยมาฝั่งนี้เร็ว นี่นี่ฝั่งนี้นะลูกแน่ นะลูกแน่มานี่เลยเอาท้ายละมามา นี่เร็วมากินยานี่เร็ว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  เออนี่แหละ ที่เจ้าอยากจะกินหน่อยหญ้ากันนะเร็ว หญ้าแสนอร่อยครับตรงนี้ บริเวณ รอบๆนี่ บริเวณรอบๆนี้ก็เป็นสถานที่กว้างนะครับ เป็นที่ของเอ่อ เป็นที่ของวัด ฝั่งนี้ซ้ายมือเราครับซ้ายมือผมวัดช้างนะครับวัดช้างอยู่ฝั่งนี้ครับ ครับผมวัดช้างครับเจดีย์วัดช้างล้อมนะครับผมฝั่งนู้นนะครับ ส่วนฝั่งนี้ครับวัดมเหยงครับอ่าวัดมเหยงนะครับเจดีย์ครับตอนนี้ช้างกินหญ้าแล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับช่วยรับชมช่วยดูครับตอนนี้ มีความสุขขนาดไหนครับนี่ครับ นี่คือ ภาพวิถีชีวิตของช้างที่แบบมีความสุขนะครับการกิน การอยู่กับครอบครัวของเขา คือมีแม่แล้วก็มีลูกครับอย่างนี้คือมีความสุขครับ แต่ถ้า ถูกผูกไว้ก็บางครั้งมันก็ไม่ไม่สบายเท่าไหร่ครับเนาะเหมือนก็มาอยู่อย่างเงี้ยมันอิสระครับผมนี่ครับมีความสุขมากครับ ใช่เลยครับนี่ดูกันนะครับรับชมกันต่อไปเรื่อยๆ รู้สึกว่าน้องน้องวาเลนไทน์จะไม่จะไม่ห่างแม่เลยอ่ะ <laughs> คุณแม่ก็ อืม อร่อยมากเลยครับ นี่ครับทำตาริมริมริมอยู่ครับ มามาใกล้ๆเลยครับ มาใกล้ๆก็ได้ครับ มาตรงนี้ครับ ผมมาใกล้ๆก็ได้อ่ะ คุณลูกคุณลูกพิงแม่อย่างเดียวเลย <laughs> ครับ อ้าวโอ้โห แมลงแมลงนี่กัดช้างอีกแล้วครับเจ็บมากเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะตีให้ดูนะครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยไปแล้วไปไหนแล้วนู่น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  อยู่ข้างบนนู่น นี่ครับไอ้แมลงนี่ครับนี่เนี่ยครับตัวเหลืองๆนี่ครับ เนี่ยเต็มกัดช้างนานบินไปแล้วครับ กัดช้างเจ็บมากเลย แล้วก็ทำให้ มีแผลด้วยครับ มีแผล อ้าวคุณวาเลนไทน์คุณจะขึ้นไปไหนเนี่ย หืม เขาไม่ให้ขึ้นนะ ขึ้นไม่ได้นะลูกพ่อเนี่ยไม่ให้ขึ้น <laughs> กุลหักครับเป็นสถานที่เก่าโบราณนะครับ อายุก็ ราวๆ ห้าหกร้อยปีได้แล้วนะครับโดยความ ความเก่าแก่ของเจดีย์ที่นี่ครับ แล้วก็เนี่ยดูอย่างนี้ครับผุพังหักเก่าแล้วครับไม่มีการบูรณะครับ เพราะว่าเอ่อ น้ำท่วมนะครับน้ำท่วมครับผม น้ำท่วมปีห้าสี่ครับที่ผมทราบมานะฮะ แต่ตอนนั้นเรายังไม่มานะครับเอาแมลงกัดช้างอีกแล้วไม่อย่างว่าไงเดี๋ยว อืม นี่ ไหนอ่ะ
ขึ้นไปแล้วนะคะ ขึ้นไปแล้ว
เอาละฮะฮะฮะลุงฮะ อืม นี่ครับ ไอ้เจ้านี้ครับมันสร้างความรำคาญให้กับช้างมากเลยครับเนี่ย ครับใช่ฮะสร้างความรำคาญให้กับช้างมากๆเลย ครับผม ช้างก็ไม่ชอบสะบัดแล้วก็ตีครับ แล้วก็ทำให้ช้างไม่ค่อยจะอยู่ไม่ค่อยจะกินหญ้าครับทำให้ช้างเดิน อ่าคุณวาเลนไทน์ทำไมคุณต้องขึ้นไปข้างบนล่ะครับ ทำไมลูกไม่ลงมาล่ะฮะวาเลนไทน์ เอารุ่งมาฝั่งนี้มาไปมาไปมา เอารุ่งลงเลย รุ่งมาฝั่งนี้ลงมาวาเลนไทน์มา ขึ้นไปข้างบนไม่ได้ครับไม่ดีครับ มา ขึ้นไปทำไมวาเลนไทน์ เอาเอาเอา
หญ้าเขียวขจีมากเลยนะคะ ตอนนี้หญ้า
รุ่งไปไหน เนี่ยจีน่าขี่ถอย เห็นมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้แน่ รุ่งมาฝั่งนี้ แน่ รุ่งถอย
จะพาลูกไปไหนไม่รู้นั่น
รุ่งถอยนี่ นี่เลย เออ จ้าให้กินตรงนี้ดีๆก็ไม่ชอบ ชอบจะพาเดินเลาะไปฝั่งนู้นมันมีหญ้ากินที่ไหนแล้ว หืม ไม่เข้าใจเธอ ไปไหนไปไหน ฮะไม่ต้องงอนหรอกวะไม่ให้ขึ้นไปนี่ก็งอนด้วยเนาะ รู้สึกว่าช้าง จะงอนควานนะครับเพราะว่าผมไม่ให้ขึ้นนะครับ อืม นี่
พ่อไม่ให้ขึ้นงอนแล้วไปแล้วนะคะ
งอนนะครับผมมันไม่เอาใจเหมือนกันมานี่นี่นี่
ไปแล้วนะคะ
โอ้ยต้องไปเอาใจครับต้องไปตามใจ
สงสัยอยากกลับแล้วมั้ง อยากกลับแล้วมั้งพ่อ
งอนงอนใหญ่เลยครับงอนใหญ่เลยครับผมเอาไปไปไปทางงอนกลับบ้านก็ได้
งอนพ่อแล้ว งอนพ่อแล้วนะคะ
สงสัยจะอยากไปกิน กล้วยอ้อยสับปะรด ข้าวโพดแล้วมั้งครับเนาะ อ่ะพาไปก็ได้ไม่ว่ากัน อยากจะไปก็ไปไปอ่ะเดินจ้ะเชิญ เชิญจ้ะพวกคุณทั้งหลาย ตามกันมาไป โอ้ คุณก็อยากมาเนี่ยโอ้พาไปกินก็ไม่อยากกินอยากจะไปบ้าน เธอก็เหมือนกันเลยไม่ต้องมาจับเราหรอก อยากจะไปก็ไปเลยเออ พาไปอยู่แล้วเลย เมื่อกี้เดินนำนี่นี่ตอนนี้เดินหลังเลย หืม เป็นยังไงเนี่ย นี่ มีอาการว่า ขาอ่อนนะครับเดินสะดุดสะดุดแน่ เดินสะดุด เดินสะดุดด้วย
ชวนลูกไปไหนอีกไม่รู้ค่ะ แม่ดาวรุ่งจะชวนลูกไปไหนอีกเนาะ ชอบมาตรงที่ ที่เดิมจริงๆเลย ตรงที่แม่ดาวรุ่งกับพ่อโอเล่ผสมพันธุ์กันได้น้องวาเลนไทน์นะคะ ตรงนี้ ชอบมาตรงนี้เหลือเกิน ชอบมากเลย ตรงวัดช้างนะคะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้น้องวาเลนไทน์กับแม่ดาวรุ่งด้วยนะคะ ช่วยติดตามน้องไปตลอดนะคะ น้องยังมีผู้ติดตามไม่เยอะเลยค่ะ
คันใหญ่เลยถูมันตัว
เราอยู่ที่ตลาดน้ำอโยธยานะคะ
เดี๋ยวเราเขาไปกินกันในเจดีย์ไหม
โอ้ถูตัวเสร็จก็ เดินนำลูกไปเลยนะแม่นะ <laughs> ลูกก็วิ่งตามนะคะ ไปเลยค่ะ ไม่อยู่แล้วนะคะ ได้มาเดินเล่นก็สบายตัวกันเลย แม่กับลูกเนี่ย ได้ผ่อนคลายร่างกายนะคะ ไม่รอแม่เลยนะคะ นำหน้าเลยนะคะ ฝนตกทุกวันเลยค่ะเดี๋ยวนี้ฝนตก
อุ้ยเล่นอะไรเนี่ยเอาทางฮะ อันทายเล่นอะไรอ่ะ
ได้อะไรน่ะนะ
เล่นอะไรเล่นโซ่เล่นเชือกเล่นทำไม
ค่ะ คลิปนี้น้องวาเลนไทน์ก็ขอลาพ่อพ่อแม่แม่นะคะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านค่ะ